สวัสดีทุกท่านครับ นี่นะครับผม วันนี้ก็ต้นสับปะรดมาส่งแล้วนะครับ มาส่งให้สามหนุ่มแล้วนะครับ หนึ่งคันรถกระบะนะครับ 3,800 คะแนน มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อยู่ทางนู้นนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณ คุณแม่พิมพ์นะครับ 2,000 คะแนนนะครับ ขอบคุณคุณแม่เก๋นะครับ 600 คะแนน ขอบคุณคุณแม่ศิริพร ลาพรนะครับ 1,200 คะแนนนะครับ เมตตาสมทบทุนซื้อต้นสับปะรดให้น้องๆ ในครั้งนี้นะครับผม หนึ่งคันรถกระบะนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูต้นสับปะรดนะครับผม ต้นใหญ่สวยมากเลยนะครับ เขียวนะครับ ทางนี้นะครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งคันรถกระบะนะครับ หนึ่งกองใหญ่ๆ เลยนะครับ ขอบคุณแม่ๆ ที่รักและเอ็นดูนะครับผม ครอบครัวน้องจอกาตลอดมานะครับผม ขอบคุณครับแม่ๆ ก็เร็วครับผม ครับผม มาเร็ว ครับ พี่โชคทวีครับผม เร็วครับ ครับแม่ๆ ก่อน ครับ เร็ว ครับผม พี่นำโชคครับผม เร็วครับผม ครับผม ครับ ขอบคุณครับแม่ๆ นะครับผม ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะครับ น้องๆ ก็ได้ทานสับปะรดกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม จอกา ขอบคุณครับแม่ๆ ก่อนเร็วครับผม ครับแม่ๆ ก่อน ครับ